เนี่ย
ว้าว รากยาวมาก
ก็ถึงบอกตั้งแต่แรกไง ว่าถ้าเราขี้เหนียวพีทมอสอะ ถ้าเราใส่พีทมอสแค่ครึ่งตะกร้าอย่างเงี้ยรากเขาก็จะสั้น สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรสุขกลางกรุงนะคะ นี่ก็คือเจ้าเมล็ดสลัดที่เราได้ทำการเพาะไว้นะคะ ห้าถึงหก วันแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่แอนจะมาทำการแยกลงถาดหลุมให้ดูนะคะ ว่าแยกอย่างไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ถ้าชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกในคลิปหน้านะคะ อ่ะมาทีนี้
หวาน
หลังจากที่เรา ควบคุมน้ำแสงนะคะ ครบห้าวันแล้ว วันนี้วันที่หก วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอาออกมาวางที่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็ควบคุมน้ำ สเปรย์น้ำอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ไปออกแดด ไอ้ไปออกใส่โรงเรือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเอาออกช้าเขาจะยืดนะ นี่สังเกตไหมว่าจะไม่ยืด เนี่ยต้นกล้าจะไม่ยืด ต้นกล้าจะแข็งแรงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นปัตตาเวีย ฟินเล่นะคะ สรุปแล้วคือถ้าเราควบคุมอุณหภูมิในการงอกกระตุ้นการงอกของเขาได้ดีนะคะ รักษาความชื้นเม็ดเขาจะถ้าพื้นฐานเม็ดเข้ามาดีเนี่ยก็จะงอกดีด้วยนะคะ มันต้องสองส่วนประกอบกันไป ส่วนอันเนี้ยเห็นไหมทำเหมือนกันทุกวิธีการ กรีนโอ๊กเนี่ยงอกดีเห็นไหมคะ ของของบริษัทเนี้ยแต่เรดโอ๊กไม่ไม่ค่อยงอก เห็นไหมมันก็บอกว่ามันอยู่ที่เมล็ดพันธุ์ด้วย ส่วนทรงพุ่ม แล้วก็รสชาตินั้นก็อยู่ที่วิธีการปลูกและการควบคุมแสงด้วย เพราะนั้นเวลาที่เราปลูกแสงต้องถึงนะคะ แสงต้องได้นะคะ ไม่งั้นผักจะยืดซนยาวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่สายพันธุ์ไหนหรือว่ายืดอะไรแค่ไหน ทีนี้เราไปดูในส่วนของการลงแปลงอีกทีนึง ทีนี้เรามาดูการแยกกันก่อนเพื่อเป็นการเสียเวลาคลิปนี้ ตอนนี้นะคะ เป็นหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนจัด ดินแล้วก็มีฝนตกบ่อยดินของพี่แอนรู้สึกว่า มันไม่โอเคแล้ว มันจะมีการปนเปื้อนติดเชื้อได้ง่าย พี่แอนใช้เป็นพีทมอสล้วนแล้วค่ะตอนนี้ พีทมอสผสมกับไส้เดือนหนึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไส้เดือนก็เบ่งอึไม่ทันอีกเหมือนกัน บอกแล้วว่าเราทำให้ดูทุกขั้นตอนกระบวนการจริงของเราทุกขั้นตอน พีทมอสของใครที่แห้งเกินไปให้ผสมน้ำนะคะ ผสมน้ำแล้วก็ยีให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆ แยกแยกไปเงี้ยค่ะ ถ้าพีทมอสใครที่มันแห้งเกินไปแล้วก็ ความชื้นที่ไม่เหมาะสมนะคะ ให้ให้ยีให้เรียบร้อย ประมาณนี้ พีทมอสมันก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ หลากหลาย สถานที่นะคะ ใครใกล้ยี่ห้อไหนอันไหนก็ใช้อันนั้นแหละค่ะ ไม่งั้นการขนส่งมันจะหนัก มันจะหนักค่าขนส่ง ใครมีมูลไส้เดือนก็ใช้มูลไส้เดือนได้ค่ะ พี่เราสะดวกรวดเร็วจริงๆดินเพาะนี่ก็สามารถทำเองได้นะคะ สูตรประหยัด มีขุยมะพร้าวแกบดำแล้วก็ดินเดิมปุ๋ยหมักอะไรงี้ก็ได้ค่ะ แต่ช่วงนี้ไม่ไหวแล้วรีบงานเยอะมาก เอาสะดวกรวดเร็วตามนี้เลย เนี่ย
ว้าว รากยาวมาก
ก็ถึงบอกตั้งแต่แรกไง ว่าถ้าเราขี้เหนียวพีทมอสอะ ถ้าเราใส่พีทมอสแค่ครึ่งตะกร้าอย่างเงี้ยรากเขาก็จะสั้น แต่เนี่ยถ้าเราใส่ใส่พีทมอสเยอะให้มันเต็มตะกร้าเนี่ยเห็นไหมรากเขาจะยาว
โอ
มัน้ก็ทำให้ รากเขาเดินได้สะดวกไง เห็นไหม
ยาวมากเลยอะ
ห้าหกวันยาวได้ขนาดเนี้ย
ก็อย่างเงี้ยค่ะ กดไป ไม่ต้องกลัวว่ารากเขาจะขาดหรอก ค่อยๆดึงอย่างเงี้ย ถ้าผักเขาแข็งแรงอะรากเขาจะโอเค รากมันยาวได้ใจจริงๆอะ ก็เราใส่พีทมอสสูงไง ถ้าเราใส่พีทมอสเตี้ยรากมันก็จะสั้น ทำให้รากมันเดินไม่สมบูรณ์ เห็นไหมประมาณนี้
อันนี้คือเมล็ดเปลือยไทยนะคะ บอกแล้วว่าที่สวนเราจะใช้ผสมกันนะคะ มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป เดี๋ยวจะเปรียบเทียบทรงพุ่ม ให้ดูอีกทีสนับสนุนของไทยด้วยนะคะ ใช้ปนๆกันไป
Made in Thailand.
Made in Thailand อ่ะ โอเค และนี่ก็คือในส่วนของที่เราแยกไว้นะคะ ตอนนี้ก็มีอายุ สามวันแล้วค่ะ สามวันหลังจากที่แยกลงมาในถาดเพาะนี้นะคะ แล้วก็ควบคุมแสงโดยการให้อยู่ใต้สแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ พี่แอนใช้เป็นสแลนสีเทาเนอะ ใครมีสแลนสีเขียวสีสีดำก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ควบคุมน้ำโดยการรักษาความชื้นนะคะ พี่แอนจะลดตามสภาพอากาศ วันไหนร้อนจัดเราก็ เอ่อลดเพิ่มรอบเอานะคะ อย่าให้หน้าพีทมอสแห้งนะคะ แล้วก็อย่าให้แฉะเกินไป ถ้าเกิดว่าแฉะเกินไป เขาก็เจริญเติบโตไม่ดีนะคะ เอ่อพยายามรักษาน้ำให้มีความชื้นที่เหมาะสมแบบนี้นะคะ แล้วก็แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เป็นประจำทุกวันนะคะ จนครบ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันเนี่ยธาตุอาหารในพีทมอสเขาก็จะหมดนะคะ เราก็สามารถลดน้ำหมักอ่อนๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักไส้เดือนหรือน้ำหมักมูลวัวนะคะ แต่ถ้าไม่ไม่ลดก็ไม่เป็นไรค่ะ สิบเจ็ด วันก็ลงปลูกได้เลย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอนนะคะ กับช่องเกษตรสุขกลางกรุงนะคะ เพื่อที่เราจะได้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
You. And I think I have to listen.